ก็ขออนุญาตนะครับในส่วนของสำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยได้นำเรื่องเข้าครม.นะครับแล้วก็มีมติครม.เมื่อวันที่ 29 ธันวาคมนะครับ 2563 นะครับก็ ผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าว ที่ ผิดกฎหมาย นะครับที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ยังไม่ได้รับอนุญาตทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะ ยื่น ขอรับใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ครับขั้นตอนและวิธีการว่าขอให้ผู้ที่ อยู่ในประเทศไทยยังผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับใบอนุญาตทำงานเนี่ย ให้ยื่น แจ้งบัญชีรายชื่อ นะครับนะกับทาง หน่วยงานของกรมการจัดหางานนะครับโดยเริ่ม ในวันที่ 15 มกราคม 2564 นะครับถึง 13 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับตรงนี้ก็กลุ่มนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นกลุ่มแรงงานเดิมที่มีใบอนุญาตทำงานแล้วขาดต่อขาดอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่มีสิทธิ์ทำงานอย่างถูกต้องหรือเป็นคนใหม่นะครับที่ เข้ามาในประเทศไทยนะครับโดยที่ยังไม่เคยทำงานนะทั้งสองกลุ่มเนี่ยสามารถยื่น บัญชีรายชื่อหรือข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยผ่านระบบ นะครับเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับภายในวันที่ 15 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับโดยที่ขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่เมื่อยื่นแล้วนะครับ ท่านก็จะต้อง ไปตรวจสุขภาพ นะครับเพื่อให้ผ่านโรคโดยเฉพาะเราต้องตรวจเรื่องโรคโควิดด้วย นะครับเมื่อผ่านแล้ว ท่านก็ต้องยื่นขอรับใบอนุญาตทำงานนะครับกับทางกรมการจัดหางาน นะครับท่านก็จะได้รับอนุญาตให้ทำงานและก็นำเรื่องการอนุญาตเนี่ยไปติดต่อเพื่อผลิต ใบอนุญาตทำงานและบัตรบุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทยซึ่งเรียกว่าบัตรชมพูนะครับก็สามารถอยู่ไปถึงปี 2564 นะครับค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของการดำเนินการนะครับตามมติครม.วันที่ 29 ธันวาคม 2563 นะครับ จะเน้นหนักไปในเรื่องของการตรวจสุขภาพ นะจะเห็นว่าเรามีการตรวจสุขภาพ 2 ครั้ง นะครั้งละ500 บาท นะครับก็รวมเป็น 1,000 บาทนะแล้วก็ประกันสุขภาพซึ่งแรงงานต่างด้าวปกติถ้าไม่ได้เข้าระบบประกันสังคมก็จะทำการประกันสุขภาพปีละ 1,600 บาท 2 ปีก็ 3,600 บาทนะครับแล้วก็ตรวจโควิด นะ 3,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าใช้จ่าย ในเรื่องตรวจสุขภาพเนี่ยจะเริ่มที่ 7,200 บาท นะครับถ้าภาคประมงอาจจะเพิ่มอีก100 บาทนะเป็น 7,300 แล้วก็เรื่องใบอนุญาตทำงานนะครับเมื่อตรวจสุขภาพผ่านได้รับอนุญาตทำงานเนี่ยนะท่านต้องจ่ายค่าใบอนุญาตทำงาน 1,800 บาทรวมคำขออีก100 บาทก็ 1,900 บาทนะครับไปผลิตบัตรสีชมพูมีค่าใช้จ่าย80 บาทนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวม นะครับ นะ 7,200 บาทนะครับบวกกับ 1,980 บาทนะตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายโดยรวมนะครับของแรงงานต่างด้าวนะครับกับ เดิมเนี่ยใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวนะครับเรากำหนดให้อยู่ได้MOU เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ได้4 ปี นะครับแต่ว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับทางรัฐบาลก็เห็นความสำคัญนะโดยกระทรวงแรงงานก็เสนอให้ อยู่ต่อได้อีก2 ปีก็คือหมายความว่าถ้าท่านมีใบอนุญาตทำงาน ครบ4 ปีแล้วและจะหมดนะครับก็ให้ท่านมายื่นต่อกับทางสำนักงานจัดหางานนะครับแล้วก็ไปประทับตาวีซ่าตรวจโรคนะตามกระบวนการก็สามารถอยู่ทำงานต่อในประเทศไทยได้อีก2 ปีนะครับหลังจากครบ4 ปีแล้วครับ ครับก็เริ่มย้ำนะครับท่านที่ ทำงานผิดกฎหมายนะครับโดยที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วหรือเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วและอยากประสงค์จะทำงานนะฮะอยากหานายจ้างไม่ได้อะไรพวกนี้นำขึ้นมาลงทะเบียนให้หมดภายในวันที่ 15 มกราคม 2564 นะครับถึง 13 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ครับก็นำเรียนว่าอันนี้ก็เป็นนะครับนโยบายของท่านทางรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงแรงงานนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นก็ได้ทำโครงการเสนอรัฐบาลโดยอนุมัติให้เป็นโครงการจ้างงานเด็กจบใหม่นะครับหรือเรียกง่ายๆว่า co-payment นะครับซึ่งเป็นการจ้างงาน โดยฝ่ายรัฐออก 50% นะครับแล้วก็ภาคเอกชนออก 50% ตามคุณวุฒิตั้งแต่ม.6 ปวช ปวส ปริญญาตรีนะฮะออกคนละครึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคนะครับในการที่เราจะทำโครงการเนื่องจากเราต้องการคนที่ไม่มีการที่เคยเข้าประกันสังคมเลยนะครับณขณะนี้ทางรัฐบาลก็ได้แก้นะครับเงื่อนไขคุณสมบัตินะครับของผู้เข้าร่วมโครงการนะครับก็คือผู้หางานนะครับนะที่จะทำงานเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ลดเงื่อนไขนะครับจากที่ ต้องเข้า ไม่ต้องมีประกันสังคมนะครับเป็นว่าอายุไม่เกิน25 ปี นะครับเคยมีประกันสังคมหรือไม่มีก็ได้ นะฮะอันนี้ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือถ้าท่านอายุเกิน25 ปี นะครับก็ขอให้จบการศึกษาตั้งแต่ปี 2562 นะครับย้ำปีพศนะครับ 2562 นะครับนะเป็นต้นไปก็คือจบ 62 63 64 เนี่ยท่าน สามารถเข้าร่วมโครงการได้เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการนะครับซึ่งเดิมเนี่ยติดเงื่อนไขคือปรากฏว่า ลูกจ้างที่เรารับเข้าจะเข้าโครงการเนี่ยเคยมีประกันสังคมมาแล้วนะก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ณขณะนี้เรากำหนดใหม่แล้วนะครับเป็นอายุ ไม่เกิน25ก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับแล้วถ้าเกินเนี่ย ก็ขอให้จบปีการศึกษา 2562 เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ในเรื่องค่าจ้างเนี่ยเราก็ปรับเป็นว่าให้จ่ายค่าจ้าง อย่าต่ำกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะซึ่งในชลบุรีเนี่ย336 บาทนะครับนะฮะต่อวันเนี่ยเพราะนั้นเดือนก็ประมาณ 10,800 บาทนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ท่านสามารถจ้าง ได้ ตามข้อตกลงระหว่างท่านกับลูกจ้างนะฮะแต่อย่าให้ต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำนะครับแล้วก็ฐานเพดานกรณีอย่างยกตัวอย่างว่าปริญญาตรีเรากำหนดฐานเพดานไว้ไม่เกิน 15,000 บาทนะเพราะนั้นน่ะถ้าท่านจ้าง 15,000 บาทรัฐก็จ่ายให้ 7,500 ท่านจ่าย 7,500 นะครับแต่ถ้าท่านจ้างต่ำกว่านั้นสมมุติว่าเป็น 14,500 บาท รัฐก็จ่าย 7,000 นะครับนะภาคเอกชนจ่าย 7,000 นะอันนี้ก็ทำให้ลดเงื่อนไขในการจ้างงานขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดการสนับสนุนการจ้างงานนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ช่วยให้นะครับนักเรียนนักศึกษาที่จบใหม่หรือจบมาแล้วแต่ยังอายุน้อยๆขาดประสบการณ์เนี่ยได้มีโอกาสในการเข้าทำงานกับสถานประกอบการซึ่งเป็นการที่จะช่วยให้นะเศรษฐกิจเราเดินไปได้นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดครับ